ว้าวกิโลเนี่ยโอ้
เจ็ดโลแปด
ยเกือบแปดโล โอ้ยแม่ค้าจะปอกไหวไหมลูก
ลูกค้าขอใหญ่ๆ
ลูกค้าขอใหญ่ๆใหญ่สุดแล้วเหรอ
ใหญ่สุดแล้ววันเนี้ย กรอบนอกนุ่มใน
ไปไกลไหมลูก
หมู่บ้านศรีวลีค่ะ
หมู่บ้านศรีวลีมันลูกค้าเคยสั่งอยู่นะ
สั่งสั่งบ่อย
โอ้สั่งบ่อยใช่ไหมฝั่งตรงข้าม เอฟ ซี เอฟ ใจ ภูเดียวก็เกินคุ้มแล้วมั้งเนี่ยลูกโอ้ย เนื้อหามค่อนข้างจะใช้กำลังภายในหน่อย เดี๋ยวแกะไม่สวย สวยไหมลูก โอ้ยภูเดียวจุกๆไปเลย ลูกค้าเจ๊อ้อมชอบใหญ่ๆจุกๆต้องจัดแล้วนะจ๊ะจัดแล้วนะจ๊ะ ใครชอบแบบนี้ทักมาให้ไวเลยจ้า แอดมินแอดใจพร้อมมากวันนี้ วันนี้อากาศดีมีส่งทั่วไทยนะจ๊ะ โอ้ยสวยไหมจ๊ะ อุ้ยจุกๆเลยห้าภูจุกๆเลย ภูใหญ่ไม่พอห้าภูจุกๆ อันนี้ลูกค้าเรียกมารับเองหรือให้ทางร้านเรียกให้ลูกรถอะรถส่งโอ้ทางร้านเรียกให้
ทางร้านเรียกให้ค่ะ
ช่วงนี้ทุเรียนเริ่มมีน้อยแล้วนะคะแต่ก็มีจ้า ย้ำก่อนว่าทุเรียนมีน้อยแล้วนะจ๊ะ ทุเรียนขาดรุ่นจะมีเยอะอีกทีก็นู่นแหละเมษาเลยนะเจ้าค่ะทุกคน กินได้กินจ้า กินได้กินจ้าบอกได้คำเดียวว่าจุกมาก จุกแค่ไหนน้องจุกจนไม่มีที่จะวาง
<laughs> ไหวไหมน่ะ
ไหวไหวไหว ไม่ไหวบอกไหว
ต่อการันตีที่ร้านได้เลยค่ะ
ไม่ไหวบอกไหวลูกดูเนื้อเยอะมากๆเลย อันนี้ขอบคุณลูกค้านะคะลูกค้าให้ส่งไลน์แมนนะคะ สวยงามมาก นี่พูเดียวแล้วก็แบ่งนะคะเผื่อลูกค้าทานไม่หมด วันนี้แสงมันเป็นจ้าๆไงไม่รู้หรอก